โอ้ยเป็นไงล่ะสลอยยังล่ะพยาบาล โอ้
อันนี้เราจะเหลือไว้ผูกเหล็กใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำไมเหลือไว้น้อยจัง มันจะเกี่ยวเหล็กได้ปะ
ได้
จริงหรือเปล่า
ตามเททีเดียว จะเททีเดียวเลย
ได้อยู่ คุณโด แนะนำหน่อย
เสียบ่มีปัญหาบ่ เสียมีปัญหากันแล้ว
สวัสดีครับผมโอ้ครับผม
เดี๋ยวเขาจัดการดอกเรื่อง
แนะนำงานหน่อยครับ
โอ้แต่จะเป็นอาคารศาลากลางน้ำเป็น ทำเป็นทรงหกเหลี่ยมหลังคา
ทรงหกเหลี่ยมนะครับผม
จั่วนะครับ
ทรงหกเหลี่ยมหลังคาจั่ว แล้วก็ไปดูงานนะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนทำอะไรครับคุณโอ
เป็นขั้นตอนเตรียมพื้นนะครับ เตรียมเทพื้นเทคานเราจะเทพร้อมกัน
เทพื้นพร้อมเทคานเลยนะครับผม
ไปมาเขามีเห็นไหม เขาไปน้อยนะบ่หลายดิ เอาเข้าใจอยู่เขาเงินเขาจะกูเราเล่นตีเล่นไปเลยตีแบบเล็กไป ไม่ใช่เราเอาเสียงแหลมเพื่อมาไงวะ
อันนี้เราจะตั้งแบบทีเดียวเลยใช่ไหมคุณโอ
ไม่อัดเราต้องมาตรงนี้
ไม่อัดเราอันนั้นท้องคานเราแกะยัง ท้องพื้นเรา
แกะแล้วแกะมาใช้
แกะไม่อัดนะครับเป็นศาลากลางน้ำ
มาบ่ มาอยู่บ่
มีสด มีสด
ทำไม
เส้น
อืม
เป็นลูกปูนที่เราหมักไว้นะ ยังไม่ทำการ ทดสอบ
แบบเขาจะตีแบบตัวเล่น
นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ก่อสร้าง
เขาต้องตัดเข้ามา
ศาลากลางน้ำหนองตอกแป้นครับ ตำบลหนองตอกแป้น
ตัดเข้ามา ตัดเข้ามามันเกี่ยงตัดแล้วมันเสียเวลา
เป็นขั้นตอนของการ แบบคานใส่แบบพื้นนะครับจะเทพร้อมกัน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา
เล็กลงไป เขาก็จะไปตัดเล็กขาเจ้า
ครับผม แค่นี้ครับ